ความเคลื่อนไหวจากสองกลุ่มก้อนทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นนปชหรือว่ากปปสนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่นปชนัดชุมนุมใหญ่ที่ถนนอักษะ จังหวัดนครปฐมครับการออกมาชุมนุมในครั้งนี้ต้องการที่จะปกป้องประชาธิปไตยขณะที่กปปสนะครับก็ยังคงปักหลักชุมนุมที่บริเวณสถานีโทรทัศน์ฟรีทีวีทั้งหมด มีเพียงกปปสแจ้งวัฒนะนะครับที่ไปปิดล้อมสอรสนะครับบริเวณสโมสรตำรวจครับ
ความเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส ในการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรวันที่ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ยังคงยึดสถานีโทรทัศน์เป็นวันที่สองแต่ที่ถือเป็นไฮไลท์ของวันนี้คือการเคลื่อนมวลชนของกปปสเวทีแจ้งวัฒนะได้พยายามรื้อแนวแบรีเออร์ที่กั้นอยู่หน้าสโมสรตำรวจซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส โดยพุทธอิสระขอให้สอรส ส่งตัวแทนมาขอขมาหลังไม่พอใจที่ถูกตำรวจยิงแก๊สน้ำตาเมื่อวานนี้พร้อมปิดการจราจรบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้าทุกช่องทางรวมถึงถนนบนโทเวจนสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนเป็นจำนวนมาก นอกเหนือการชุมนุมของกลุ่มกปปสแล้วยังมีการชุมนุมของกลุ่มนปชที่นัดรวมพลแสดงพลังปกป้องประชาธิปไตยที่ถนนอักษะซึ่งมีมวลชนเดินทางจากต่างจังหวัดมาร่วมชุมนุมจำนวนมากด้านแกนนำย้ำจะชุมนุมจนกว่าจะได้รับชัยชนะและสิทธิเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยกลับคืนมา ด้านสอรสออกแถลงการประณามกลุ่มกปปสหลังนำมวลชนไปบุกยึดสถานีโทรทัศน์ฟรีทีวีและทำเนียบรัฐบาลโดยเฉพาะการบังคับให้สื่อถ่ายทอดแถลงการของนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นการคุกคามสื่อที่สำคัญจากพฤติกรรมของกปปสที่สร้างความวุ่นวายจนทำให้ศาลอนุมัติหมายจับแกนนำในข้อหากบฏก่อการร้ายและข้อหาอื่นรวมสิบข้อหาเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเป็นการชุมนุมที่ไม่สันติซึ่งปปง.จะดำเนินการสืบสวนและอายัดทรัพย์แกนนำกปปส.ต่อไป